บ่เอา500บ่
บ่เศร้าอยากได้แล้วคันที่เอายากเอาแค้นปานนี้ ว่ามันง่ายๆคือปอกกล้วยเข้าปากที่สดอกปฏิโตเงิน500อยู่ฝากปลาบางเหย้าตอนนี้ แม่งหินหอยออกหูออกตาเลย ตะวันตกตะวันออกอยู่ไสบัว
อยู่ใกล้ๆกันหั่นล่ะ
เมื่อถือบ้านมาเนาะกูหั่นนี่เนาะ
ถือกอยู่ดอก
โอ้ย ซุ่มก็เต้นในโทรทัศน์กูคือเต้นทนแต่เหรอ
โอ้ยเจ้าบ่เบิ่งให้มันคัก
เปียง
ค่อยเบิ่งเลยมีแต่เด็กน้อยวัยรุ่นเขาแข็งแรงตัวคันเฮาผู้เฒ่าเกิดก่อนเขาสิไปเฮ็ดคือเขาได้บ่
ก็จังว่า ก็จังว่านวะเฮาเกิดก่อนเขาเฮาน่าสิเต้นเก่งกว่าเขาข่อยว่าจังซี่
แม่นอยู่นั่นแหล้วเกิดก่อนเขาใส่กำลังมาก่อนเขาก็หมดก่อนเขาเสียตัว
แม่นบ่
เออ
แน่บัดต้นไม้เกิดดนตัวใดแก่นทั้งหลายบ่แม่นติ
ต้นไม้ยังว่าต้นไม้คนยังว่าคนเปรียบเทียบกันบ่ได้
คนละอย่างเนาะ
เออ
โอ้ยซ้ำนี่ก็สาธุบุญคุณบ่ลืมหรอกอย่ามาตื้อเด้อแบ่ง500ผู้ขาบ่เอาน้ำหมู
นิ่งหน่อง แม่นดีข่อยก็บ่พาเฮ็ด
เอออย่าพาเฮ็ดต่อมันสิบ่ยืน
ซื้อตั๋วตั้งมา500ได้เบิ่งของงามบ่พี่น้องว่าเบิ่งว่าติแนมมาเบิ่งโลด ห่วย หวีผมมาแตะบ้านตะหาโมงแรงพุ่นมาบ่ทันได้พอเครื่องเพลงผมตกซ้ำมันพอซื้อตั๋วเบิ่ง500อยู่บ่ผมตกถิ่มซื่อๆยังว่าคันแม่นข่อยเอ้า หาหยังล่ะ หาหยังนิ่งหน่อง หาหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ยนอเบิ่งผู้ใดซองหา
หาผม
หาเฮ็ดหยัง
ตายเลยเจ้าของว่าผมขอตกใช่ไหมบ้าน
พอพี่บ้าเพิ่นบ่เป็นตกลงพื้นจัง
ฮะ
ค่อยเว้าอันตกไม่จะแซะอยู่หน้าผากนี่
โอ้นี่
เออ
โอ้ย ส่งตื่นส่งทวงตายเป็นถอท่านสมัย
บ่ทันสมัยจังได๋
เขากำลังฮิตกัน
ผมแนวนี่บ่
เขากำลังนิยมเนี่ย
แม่นบ่
ขอพระท่านนิยมซื้อๆนี่
เอาต้องยอมอีก
โอ้ยลองขอไปโกกสีม่วงสีชมพู มันนี่ก็เจาะตุ้มหูหลายๆยางพาตลาดเดี๋ยวผู้สาวเลี้ยวเห็นอีกจ้า
บ้านนั่นบ่
เอ้าเจ้าบ่เคยเบิ่งหนังจีนติ
เรื่องหยัง
มังกรหยก
ตอนไหน
กำเนิดเอี้ยกล้วย
บ่ได้เบิ่ง
เจ้าสังเกตพระเอกเด้อทรงผมสิตกจากพี่ฮอดจ้ะ
เอาเขาคือบ่เก่าขึ้น
เอาเก่าขึ้นจังได๋เสน่ห์อยู่ทรงผมมันแหม ท่านเก่าขึ้นเนี่ยในผู้สาวก็ตีตัวนี้จากตัวเนาะ
บ่
หลงไหลไฟฝันขนาดป่วยก็บ่หนีจากข้างศพอยู่ตลอด
ผู้ใดล่ะ
ลิงนึ่ง
โอ้
จบจากเรื่องนั้นมาต่ออีกเรื่องที่สองฤทธิ์ดาบวงพระจันทร์แห่งได้เมียหลายคน
มันไม่ได้หลายแถวบ้านนี้
เอาผมมันตกหลายกว่าเก่านี่แล้ว
เป็นหยังจังตก
มาอยู่ซื่อๆเลยล่ะ
เออ
นัดประล่องยุดแข่งเพ่งดาบกัน
เออ
ผู้ได้เก่งกว่ากันผู้นั้นเป็นหนึ่งในยุทธจักรซิ่งกันเสร็จแล้ว
เอาซิ่งกัน
สู้ไปสู้มากก็สู้เขาไม่ได้เพ่งดาบ มันขี่ไล่ก็เขาก็ฆ่าตัวตายก็ได้อยู่ไปก็อายเศร้ายุด
แพ้เขาสมบอก
เออโดนหน้าผากาวาสิฆ่าตัวตายมันบ่ตกถือก้อนหินที่ล่ะมันตกถือน้ำลอยไปน้ำปูนไปขึ้นหาดเกาะสำล้านได้เมียอีก
มันจะมาคือได
ผมมันตกหลายกว่าเก่าเลย
เอ้า
มันถือน้ำ
อ๋อเลยบ่ทันได้หวีผมเลย
วิ
ได้เมียเหรอ
หอดประตันหูเมื่อตอนนี้ผู้สาวอุ้มเขาบ่นอนก่อนหรอ
โอ้ ย้อนส่งผมตกได้เมีย เจ้าเลยอยากได้เมียคือเขา
โอ้ยขนุจักจังที่บ่เสียพ่อสลึงกันยังวัง
เลยเฮ็ดคือเขา ไม่ใช่พี่บ้า สิเฮ็ดคือเขาได้จังได๋อันนั้นมันในหนังยังวะ
เอ้าหนังกับคนตัวแสดงว่ามันกบด้วยล่ะ แม่นผมข่อยว่าซั่น
หูอยู่คนบ่แม่นกบคนกับคนคนละศาสตร์คนละภาษา คนหนังจีนตัวนั้น
อุ้ยจีนกับไทยกับพี่น้องกันคือเก่าล่ะ
โอ้ยจะไปเห็นคือจีนก็ดังเราขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
อิจฉาเขาก็ว่านั่นเถอะ
อิจฉาจังได
มันบ่มีปัญญานะว่าเอากินเอากิน
ปัญญาหยัง
โอ้ยกินมึงนี่แต่เล็ตน
เอาเนี่ย
โอ้ยเล็ตนเป็ดเดยยังง่อยคอนซอนไก่ตีนเป็นเปตีนเป็นเปตีนนี่ก็บ่ถึง แต่เบิ่งเสียให้
เอาไว้ เฮ็ดจังไดเอาใส่มาเฮ็ดมันบ่มีตั้งวันต่อสิกวนถิ่มได้ปีหน้านี่ให้มันสมกับหน้าผากนี่
ไปใส่มือผมจะได้มาสั่งมามันแท้
โอ้ยมันบ่แม่นผมบ่มันมันเป็นแนวนี้เองพ่อแม่พาเป็นน้ำซุ่มน้ำสะแนนเป็นน้ำเผาน้ำพันคนพันนี่พันนี่
อ๋อพันปักกิ่ง
พันปัก
แม่นอยู่ข่อยเห็นหลายอยู่
นิ่งหน่องยังไม่ย่องหลาย
เอ้าย่องหยัง
หมาพันปักกิ่งกับคนหลายตัวจนได้หวีเหล่นพุ่นตัว
แม่นแล้วหมาข่อยเอายังไก่ตีพันปักกิ่งได้เหรอ คนบ่มีตั้งแต่หน้าเอิกจนฮอดกลางวันมับ
เศร้าว่าแดง หลงดีใจมืดไว้นึกไว้หมาพันปักกิ่ง
ยังว่าคนน้องเจ้าของสิ
วาดว่าล่ะเพิ่นคนล่าเรื่องแจ่มใสจิตใจเบิกบานบ่เจ็บบ่ป่วยเด้อเว้าน่วงหัวมวนไปเรื่อยได้เดียวนี่
บ่ฮู้อย่าเดาหน้าไว้ผิดมัด
ผิดจังได๋
ข่อยเห็นพ่อตายแล้วคือเอิ้นว่าไข่บ่ห้อยป่วยไข่ขิงมอนไผสิหอมปัวคือข่อยป่วยอยู่ลักษณะสูงเงิน
เจ้าน่ะบ่ป่วยจังได๋
นอนบ่หลับหนวกหูอยากไล่เสียสุขภาพจิต เมียมันเถียงกัน
เถียงกับลูกบ่
บ่แล้วเมียเถียงกับเมียเนี่ย
คือวางซั่น
มีเมียอยู่สองคน
เจ้าน่ะบ่
เอ๊ะผู้หญิงเถียงบ่ถือกันญาติกันยังฮะ
เดี๋ยว
มาหึงมาหวงค่อยเว้าค่อยจาไว้
จะฟ้าบ่ต่อเดี๋ยวถามเอามาไว้น้ำกันซะบ่ว่าเดี๋ยวนี้
มากกว่าศูนย์
ปาดบางทีพี่น้องเอามาไว้น้ำกันโลกบ่แตกถิ่มมันดีเลยตัวนั้นนิ่งหนองแต่อยู่คนละหม่องเขายังโทรศัพท์ไปด่าคนจนสายโทรศัพท์ใหม่
แล้วเจ้าเสกข่อยเฮ็ดจังได๋เอา
ปาด
ข่อยมีบ้านหลังเดียว เจ้าเสกผู้นึงอยู่เทิงเฮือนผู้นึงไว้เขานัวถ่ายอยู่ตารางเดียว
เบิ่งตีเบิ่งตีเบิ่งตี
เถียงเศร้าเถียงแรงข่อยนอนบ่หลับตายกูตายกูสิมาจอยตายย้อนเมียเถียงกันบ่ได้รับได้นอนเนี่ยบ่เนาะ คิดได้ไปเปลี่ยนก็เลยไปบอกผู้เฒ่าผู้โถมาสั่งสอนให้
ใครแน่ยังคือท่านเอาเพิ่นก็มาสอนให้อยู่บ่ล่ะ
ให้พ่อบ้านประธานเมืองมุละมาสอน
ใครแน่
คือจะเป็นให้เป็นหื้นตีแหละถึงแต่ผู้อื่นเขาเจ้าเจ็ดคนเขายังเว้ากันจากันได้สู้สองคนเถียงกันนะก็เราได้บ่อายบ้านไกลเฮี้ยงเฮี้ยงเขาบอกนะ
ผู้เฒ่าว่า
ตอนนี้ต่อไปเจ้าให้จะด่ากันเด้อเด้อ
นั่งฟังอยู่บ่ล่ะใครเรียบร้อยอยู่ดอกบัดนี้
พอผู้เฒ่าลงเฮือนวิทย์ปั๊บผู้เมียใหญ่ลุกขึ้นจับฟ้อย
สิกวดเฮือน
จะฟาดหัวเมียน้อยตี เนียดขึ้นปั๊บนั่นเห็นบ่ล่ะเป็นน้ำมึงน่ะมาญาติผัวกูผู้เฒ่าจะได้มาสอนหอนเฮือนหอนซ่านปะนะ กูเมียหน่อยก็บ่ยอมไปลุกกองจ้องทำเอฟาดไหมมึงกล้าฟาดฟาด เป็นน้ำมึงล่ะมาเอาก้อนกูจะได้เป็นเมียหน่อยพะนะ
เถียงไปหู้นั่น
เถียงไปข้างๆคู่ๆโอ้ยคอยบอกคอยจะอันเต้าเถียงกันมากินข้าวกินปลาคอยหาผ้าขาวผ้าป่ามาสู่อยู่สู่กินกินมันก็บ่ตั้งใจกินติจำปนฟาดตากันตินี่มองไปเทียบ
เมียเจ้าหันบอกปาด
หามาสู้กินมาแห่มาจำฟาดตาขั้นกูอดบ่ได้กูจิ
นั่น จนเจ้าได้วือปานน่ะบ่เยอะนี่
กันบ่ปากก็ทำเป็นเหิมด้วย
นั่น นั่นเห็นบ่นิ่งหนองวือเลยเห็นบ่บาดนี้
คนน้องมันมีขีดจำกัดได้ ก้นจิตทักบ่อุ้มสันแล้วก็
นั่นคอยเห็นด้วยเลยคันเจ้าวือสตะดนผู้เฒ่าบ่ต้องมาสั่งมาสอนเลยเรียบร้อยไปเลย
เดี๋ยวก็จะหาว่าข่อยรังแกลูกเมียอีก
นั่นเห็นบ่
มันสิอดได้บ่ก็
นั่นเห็นบ่ล่ะพ่อเงื้อเท่านั้นล่ะยุบปันพักหนึ่งเศร้าจำปนวิสตากันเลย
มันมาวิ่งเสตาข่อยวิธีบาดนี้ ว่ามีผาดจักเที่ยว มันจะพลาดได้จังไดจับไปหูในเวงสิแม่คนละข้างแม่ผู้นึงก็จับข้างผู้นึงจับข้างนี้จำปนใหญ่ใช่จังสิแม่
ซอยกันทั้งสองคนเลยบ่
สวยปนงุ้มหัวมากอกน้ำข่อยว่า
เซ็ตเขา เซ็ตเขา
หาว่าข่อยดีเป็นต้นเหตุ
เหตุหยัง
เป็นตัวข่อยไม่หยังใส่ว่าเมียเจ้าบ่มีพะนะ
เขาว่า
เอาข่อยก็เลยบอกว่าเอาเมียข่อยรวยมือเหืองกับจังเจ้าเห็นนี่ตัวว่าซั่นดอก
เขาบ่ได้ว่ามีหรือถูกจังซั่น
ยัง
โอ้ยฟังเว้านี่เจ้าจังได๋เมียหลายดอกซ้ำท่าฟังผิดไปทั่วทีบ
บ่แม่นทำทางฟังผิดดอกที่จริงมันแล้วได้ร่วมกันแล้วเคียนที่จะเข้าใจกันค่อยเว้าค่อยจามีไหนกัน เฮ็ดแบบนี้ความรอข่อยหายหมดเลย
นิ่งหน่องนิ่งหน่อง แบบนี้
ความรอหาย
จะแม่นน้อความรอหายความรอหายถ้าเป็นจมคือไหล
ย่างพาบ้านจนพากนาโปกหัวพาเข้ามาโปกหัวย่าง
อันสิเว้าไหลข่อยเบิ่งอยู่นี่บ่มีแววว่าสิรอได้เจ้านั่น
แม่นแล้วเจ้ามาเห็นยามมันเน่าอ่ะ
อันตายหิบหิบนี่บ่รอ
มันก็หิบมันตัวมันถือปนหากินไผ
เอ้าตะกี้บ่หิบบ่
โอ้ยตะกี้คนไอ้หนุ่มตาคมละเว้ย
คมปานใดคมปานใด
จะคมบ่คมแล้วปาดใบกาสมันสิได้ใส่มีด
ใส่หยัง
ตาแกงโลดเลยเลย
ว่ามันคมไหล
รับจ้างตัดอ้อยบ่ได้ออกเดียเด้อนั่งอยู่ห่มแกงเอาแกงเอา อ้อยล่มเป็นลาวซุ่มแบกขึ้นรถบ่ท่านพ่อห้องบ่ให้พระพักเที่ยงเทินเที่ยงเทิน
โอ้ยมันคมแห้ง
ไทยบ้านไทยเมืองน้ำก้นวื่นวื่นตัวพาไปหาอยู่หากินแต่ว่าจะข่อยลงเฮือนน้ำก้นวึ่มหมุนตัว
เดี๋ยวนี้เด้อ
บัดตัวมือนี่ว้ายเอิ้นเขาก็ยังบ่ย่างน้ำ
เป็นหยัง
ไปหารับจ้างทางใดก็บ่มีผู้จ้างแม้แต่จักรยานก็ยังบ่กล้าขี่อย่ามันพาตกหลุม
มันบ่คมหลายเฮ็ดจังได๋ซะ
หอดพอเห็นหูมันตาตีบแล้วแต่จูงมันยังโซตกแหม
อะไรมันบ่เห็นหงปานนั้นก็สิจูงไปเฮ็ดหยังซั่น
จูงไปพ่อเขาเจ้าว่าจูงจักรยานเป็น บนห้องเจ้าของตลอดห้องหลาน
โอ้ยจะแม่นเพิ่นอยากอวด
ห้องมามด ห้องมามดไต้ผม
โอ้ยตายหิบอพอลโลเนาะเจ้าก็ได้ แบบนี้เขาเอิ้นว่าลูกเมียทำลายร่างกาย
แม่นอยู่
เฮ็ดให้เสียสุขภาพจับขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านปรับไหมใส่โทษได้เลย
ข่อยก็ว่าสิไปฮอดแล้วมันบ่ปรับสิหรอกไปด่าผู้ใหญ่บ้านซ้ำ
ฮะ เอ้า คือวางซั่น
อย่ามายุ่งเรื่องครอบครัวผู้อื่นนะสันนั่งปั๊บนึงผู้ใหญ่บ้านไหม
ผู้ใหญ่บ้านย่านเลยเอาขึ้นเฮือนกำนันซั่น
เว้าความเดียวกันนี่ล่ะ
บ่ย่านกำนันผู้ใหญ่บ้านปานนั้นบ่
โอ้ยมันก็บ่ย่านของพ่อมันเนาะ
พ่อไผ
ผู้เมียใหญ่เป็นลูกสาวกำนันผู้เมียน้อยเป็นลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน ที่จริงมันข่อยก็ว่าข่อยรอกะว่าสิเมียจังหาคนนะ
เอาไผ
ผู้ที่สามเอาลูกผู้ซอยผู้ที่สี่ลูกพ่อถ้ายกผู้ที่หาลูก ผู้ส่งไปสินะ
เอาละบ่
บ่แล้วแต่สองคนก็ตาตีบล่ะ ที่หาคนแขนขาเขาสิไปตกไปอยู่คนละมองเลย
สมน้ำหน้า
ไอ้เจ้าว่าสันว่าสิพาไปแจ้งตำรวจได้ปะ
แจ้งเฮ็ดหยัง
จับเมียข่อยเดียว
จับเฮ็ดหยัง
มาจับรถมันโมเมนพี่น้องเฮาดอกอ่อนซ้อนหยังน่ะ
โอ้ยบ่แม่นพี่น้องจังได๋อยู่เฮือนเดียวกัน
โอ้ยอยู่กับเฮาบ่อยู่อยู่แบบเอาเปรียบว่ารักข่อยบ่มักนิสัยนี่
เอาเปรียบหยังเจ้า
ใส่ตายแต่นามสกุลข่อยเว้ย
เอาแน่
นามสกุลเจ้าของละแพงไว้ให้แต่อ้ายเจ้าของใส่ไว้นี่แม่
เอา
โซกีฬากับแบ่งกันใส่มืออื่นใส่ของเจ้ามืออื่นเพื่อนใส่ของข่อยนี่
ข่อยบ่เว้าน้ำเจ้าดอกขึ้นไปแนวนี่
คือบางที่ลูกเกิดว่าเท่าใดคนก็ขนนามสกุลข่อยเขาใส่หมดเกิดข้ามันหมดมันลุยเที่ยวข่อยไปยืมผู้ใดเขาจังใส่
เว้าไป คันเว้าแนวนี่เขาเว้าเจ้าเราไปแจ้งความเองไปโอดไปผู้เดียวเจ้าสายจะมาเพิ่งข่อย
ไม่พ่อให้เพิ่งเลยจีสัน
บ่
ขั้นข่อยจากโรงพักข่อยบ่ได้ง้อเจ้าเดี๋ยวข่อยไปเองก็ได้เลย
หาบ่ยากดอกเพิ่นเฮ็ดคือกันหมดทั่วประเทศทุกอำเภอเลย
เออ
เบิ่งอยู่หน้าจัวหันมีตาโลอยู่หันผู้พิทักษ์สันติ บันไดขึ้นสองทางแม่นโลดขึ้นไปเลย
โอ้ยข่อยไปบ่ยังบ่เห็นตำรวจจักคน
เห็นหยัง
มีแต่พระกับเณรนะอยู่
พระ คือวางสั่น จะไปถือกบ่
โอ้ยบ่ผิดดอกบันไดขึ้นท้องทางก่อนจะขึ้นมีอ่างล่างตีนอยู่แม่นบ่ล่ะมีโล่เหลืองๆอยู่หั่น
เออ โลดเล็กๆเอาเถอะพี่บ้า
คันเสียข่อยนี่หยัง
มันบ่ไม่โลนั่น
หยัง
ตาธรรมจักรวัดตัวนั้นจะไปสละการประเรียนตัวนั้นก็ไปพ่อพระเลยเว้ย
จากแล้วจงมาสังเกตบันไดสองทางเว้ย
เว้ย ไปวัดศีลเหาะพ่อทายกแนวนั้นเฮ้ยต้องไปโรงพักมีตาโลกผู้ทั้งสีเท่าควนบุรีนายดาบพนังรออยู่หันทาแจ้งความนั่น
โอ้มีนายดาบอยู่ติ
เออ
แน่ข้านายดาบเพิ่นบ่อยู่ในมีโตอยู่แทนบ่ล่ะบาด
นั่น
เปิดไปตัดอ้อยน้ำกันเมื่อกันแล้วเลยที่มีดตอกไว้จังไข่อยู่เลยฮะ
เฮ้ยเศร้าเบาแน่
หัวพ่อใหญ่หัวเจ้าคือจึงมีเลือดไหล
เออ
สิแมนจะได้บุกกูกลมมาวิดขังเราบ่หันปฏิโตมาวิดแห้งโต
บ่มึงสิใส่ยาให้พ่อ
ใหญ่เขาใส่ที่เขาเสียนซีน
อ๋อเฮ็ดไรสั่น
เขาก็เฝ้าลงเฮือนที่ก้มจับหัวกันได้ปั๊บมันหนักซีนตกเปแล้วหุ่น เครื่องผ่าเข้ามาเครื่องซีนหมาคาบแรงเขาปลาม่อนมิดตีลีแล้วบ่ได้ที่แจก
ผมแน่บ่ได้กินจ่อย
หมอย่อมอ้วยหนาเขาได้ขั้วแบกขาจักหัวขวมหัวเวิ้นนะเว้ย
เอาไปยังขาจะ
โอ้ก็ไปเผาไว้ตะแกรงสะพักกิเล็กหันอุดรูดแล้วนั่น
เราบ่ขาดทุนซะสั่นในงานนี่
มัวแล้วฮะจะยำพุดพุดนะเว้ย
ดีมากเอาเฮาฮู้แล้วจังสิงานเฮาใหญ่คนเว้าพื้นได้ขางัวจักหาตัวเลี้ยงแขก
ตามสั่งอ่ะ
โอ้ยตามสั่งตามสั่งอายคอยไปเศร้าไปสวยเจ้าเตรียมไว้เด้อสิ้นสันคอยมักขนาด
ยัง
โอ้ยมักของดิบแท้น้อ
ดิบๆนะ เอา
กินของดิบนั้นเป็นพยาธิตัวตืดเปลืองยาเส้นด้า 1,000 ขาพยาธิตัวตืด
เนี่ยยาเส้นด้าน 1,000 นี่เฮ็ดมาขายหรือเฮ็ดมาแจก
เฮ็ดมาขาย
คนมากินดิบเจ้าสมัยสิได้ขายยาซะนะ
โอ้ราชเนไอ
คนหยังมาทำบ่มีหัวการค้าแท้
ห่วย
หาตลาดรองรับไปเพียง
เออ
บอกพี่บอกน้องกินดิบกินได้กินลงไปรถเป็นพยาธิตัวตืดจะไปยันยาเส้นด้า 1,000 มีอยู่ก็บอกตัว
ห่วย
ฝนตกบ่ต้องกังห่มใส่หมวกหรอกลุยไปโลดขั้นเป็นหวัดมานั่นที่ฟรี
เอา
เขาน้ำซ้ำปลากินดูแล้วมันเปลืองขั้นบ่เป็นโรคกระเพาะนั่นแอนตาซิด
นี่
โอ้ยสิมาหวังโฆษณาเอาตอนนี้บ่
แนวไหนแนวบ่โฆษณา
เว้ย
จะขายลอตเตอรี่ก็ยังโฆษณา
โฆษณาจากไหน
ผูกใส่แผ่นเปลี่ยนแขนข้อยางอ้อมตลาดอยู่ตัว
เออ
ผู้ใดอยากรวยแล้ววันที่หนึ่งอยู่นี่เด้อผมบอกเขาขนูเอาเองเพียงบ่เอาเองรวดคือบอกผู้อื่นได้หยัง
เออ
โอ้สว่าในไอ้บัดเนี่ย
โอ้ย หวังผลทั้งโฆษณาก็โฆษณาเกินเสือพูดหรอกเว้ย
มีอยู่ว่าคนโฆษณาแบบปิ้งไก่ไข่เน่าแต่ปีไก่ ผู้ใดจะเป็นบ้ามาตื่นน้ำข่อยเด้อ
นั่น
ให้ข่อยเป็นบ้าถือผู้เดียวเวิร์นหน้าเวิร์นหลังจักบาปจักกรรมยังหัวก็บริสาน้ำก็ได้อาบยากจะน้ำปิงไก่เน่าตัวเดียวนี่ล่ะ
นั่น นั่นน่ะ เออ นั่นนั่น
รถโดยสารจอดปั๊บเคาะกระจกเขาบ่เปิดเปิดปั๊บเดปุ๊บเขาลุกหนีปุ๊บกูยื้อน้ำเขาตีนเฮียที่ไปหอบตีน ยากน้ำปิ่งไก่เน่าแล้วก็ยากน้ำหมกไก่อีกหากินไป
มกอย่างมัน
หมกห้วยไข่
ว้าย
ค่าเทอมลูกแพงๆจะได้เงินใส่ส่งสวยลูกเรียน
มักของดิบเราบอกเป็นตัวตีบพี่น้องเบิ่งเนี่ย
เอาบ่แม่นเว้าไปตัวทีบที่ลุงหนวดไอ้นิ่งหนองเราเว้าถึกแล้วโดยเฉพาะผมนี่
ฮะ ถึกยัง
มักของดิบกินของดิบมาตั้งแต่น้อยๆคันได้กินของดิบแล้วมีแห้งขนาด
กินยัง
กินนม
งกกินนมแล้วมีแห้ง
ว้ายกินนมนี่มีแห้งตัว
โอ้ยว่าบ่นมมาที่กินนกข่อยได้ใบซื้อๆข่อยก็ไม่แห้ง นมอยู่ในตู้แช่
มันสิมีแห้งได้จังได
มัน
มันเย็น
อ๋อ
จับปั๊บโอ้ย
ห้วยแม่นบ่ไอ้
โอ้ยต้องกินไปน้ำดูดไปน้ำบีบไปน้ำนี่
บีบยังเลย
มันเป็นกล้องสี่เหลี่ยมไหมวะ
เอา
บุบับบุบับ
นั่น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 
เดี๋ยวสุดท้ายอีลิตะแข้งไปกระจอก
จอก
ทิ่มไว้
ไป
ยืดข้อน้ำเหมือนตอน
ยืดที่ไหน
จันมันบ่ถือขยะทางขยะรองรับนะยังมันเรือล่ะ
บ้านเมืองสิเลอะเทอะ
เอาสิบ่ลวกเลยบ่
อย่าไปลวกอย่าไปลวกแต่สูบยามาใกล้คนยังสั่ง ดิบล้วนล้วนเลย
เป็นจะเป็นเห็นงัวกินยาอยู่สิคืนน้ำลายใส่สิ
ห่วยใจข่อยเด้อครับบ่จากอายคนแน่ข่อยจากบีบบังหน้าหวดสันหลังมันนะตีเขามันออกจุงเขาเมดโตเลยอมไว้คือจังอมห้อนนอนตื่นขึ้นก็โอ้ยสมงัวโอ้ยสมงัวอยู่หั่น
บ่อยหัวมันยาน้ำก้นดอก
เป็นหยัง
เกิดขามันตาไล่เลยเห็นข่อยว่าเป็นงัวนี่ บีบบังหน้าหาดหลังข่อยแต่ละก็เลือดข่อยจะโอ้ยแล้วเลยแหละข่อย
มันสิเลือดวิดบ่
ก็สิบ่วิดแล้ว เกินปากว่าไก่ปากมันสิมันขาข่อยกันซะ
เว้ย
เมียข่อยมาเห็นก็สิหุ้ยมันคือตีนพวกกูเนี่ย
เอ้ยสิจื้อได้มาตีนบ่น่ะบ่
หมูเพียงสิจื้อบ่ได้นี่แม่นพวกเด็กตุ้มมองลอกๆ
เฮ้ยเศร้าเว้าตายมาเนี่ยจะมาจำได้ครับ
จำได้บ่ได้แล้วไปฟ้อนแห่กฐินซับประกอบก็ผิดหุ่นเลย ฟ้อนกลางหมู่หยาบหยาบอยู่เดประกอบใต้ดิรับตา เปาะหุ่นจัง
เลยโอ้ยมักของดิบเราบอกไปตัวตีบตัวแดนแจวจุคุ้มขมจิ้มแจวเพียเพิ่นมักแท้ๆตัว
ไม่ข่อยเว้านี่บ่มีเพียตัว
เอ้ามันยังได้จิ้มขม
มาให้จูบผู้เด้
โอ้ย
จิ้ม มาเอา
เดี๋ยวเอากำลังเว้ากันเรื่องเลี้ยงแขกเลี้ยงคนได้ยังนี่
คันว่าเลี้ยงเป็ดก็สมาสิได้กิมย้อนไปมันลึดเองได้ล่ะ
อัน งานกินดองได้กำลังเว้านี่
ข่อยบ่จัดงานบวชพี่บ้าที่บวชลำไรปานนั้นมันพญเผา
อันค่าดอง150,000ได้กำลังเว้าแต่งงานลูกสาวเจ้านี่
เย้าค่าดองเท่าไดเจ้าก็สิมากินหมดนั่นติ ค่าดองลูกข่อยก็สิไว้เหลือให้ใส่พ่อสลึงไว้ล่ะ
เบิ่งตี เราสิบ่ขางัวเลี้ยงหมูเบิ่งแน่
ขายยังงัวมันได้กินดีมันสิหนีบ่คน
วันนี้ก็เสียจังอยู่หั่น
ตูดอยู่ตูดกินอยู่
บ่มีตูดกินเศร้าเว้า
บ่มีแล้วบ้านเจ้าบ้านข่อยมันยังมี
มันเป็นจังไดคนตูดกินน่ะนี่
เป็นจะสั่งคือสิตาย บ่ได้เอิ้นบ่ได้เซิ้น
ที่
พอได้ยินข่าวว่าเขาสิเป็นการเป็นงานขึ้นน่ะมันสินอนบ่
ให้หยัง
นอนก็นอนบ่สนิทยันบ่ไปลักซีนงัวเขาบ่ทัน
โอ้
เฮิงสิต้นเสาผู้เมียเอื้นเขาในเฮียนก็บ่เข้าไปจ้วง
พูดน่ะ เออ
เสียงหมากัดกันลูกตึงตั้งเศร้าได้เสียผ้าแต่งตัวจักฟ้าจักฟังพี่
ตึงตังแล้ว อ้าวติดกระดุมก็บ่ถึก
ติดกระดุมก็บ่ถือเอาเขาในบ่ได้เสียซัฟฟารี
เสื้ออีหยัง บ้าที่เสือซาฟารีเขามาเสือเขาใน
บ่เคยมีนี่แหละ
เอาไปเอามาจะใส่
ผู้เมียรับจ้างซักเสื้อซักผ้าผู้อื่นมาเลย
อ๋อข้าวเศร้ามาใส่รถพุ่นน่ะ
ปลาเสียนากยานแต่เขาว่าเจ้าของบ่มียัดลงลึกบ่ได้ก็ดึงย้อนไปใส่
ซื้อจักบาทมาจากโซ่แท้
บ่ได้ซื้อดอกเตือนน้ำมันดูเขาก็แถมให้
โอ้เท่าแก่รถติ
อ๋อเหลือง
บ่แม่นเฒ่าแก่รถของเฒ่าแก่รถ
โอ้
ๆโอ้ยอยากโซ่แห้ง
แต่ฮอดแล้วมัน มิดตีลีอยู่เขาบ่ทันขาหอดงัวมันไปเดือกโพด
เออ
หมามันกัดกันตั้งหาก
ลบมา เอาก็ลบเมื่อบ่บัดนี้
บ่แล้วลบเมื่อจนได้กลับไปสีท่านเนาะ
เออ
ก็นั่งอยู่หันแล้ว
เออนั่งเอามาคือเบ่งแท้
นั่ง มันบ่เป็นเด้งเสือมันฟีดมันบ่เป็นเสือเจ้าของ
เอามัน คือเป็นเอียงไปจังซั่น
บ่เอียงก็บ่ได้กระดุมมันบังคับอ่ะ
แน่ เออเอา
พอนอนนั่นลุกแล้วก็ไปเกาตีนก็ละลุกลุกน้อยทิ้งนะ
มันยังหน่อยทิ้ง
เราขวดน้อยไปสมกระทิ้ง
เขาให้บ่ล่ะ
เฮ้ยเขาเป็นงานเขาก็ให้ตัวเนาะคันบ่เป็นงานไปขอมากวาเขาสิให้หัวคน
อ๋อ ลิ้นให้พร้อมเลย
เขาสิลิ้นให้เขาบ่ให้เขาลิ้นสุดสิเฮ็ดแบบสามล้อสึกเลขกูบ่กินดอก
เออ
เออ
กินแบบผู้ดีสู้เคยกินบ่
เออ
มีสมบัติผู้ดีในการกินเหล้ากินยาน่ะ
เออโอ้ยบุญล่ะ
ค่อยเว้าค่อยคุยกันฟ้าฟังไปยังงานเจ้าของตัว
นั่น นี่รักษามารยาทอีก
พักนั่งอ่างยาเขาควงหอมตุ๊บเตรียมไว้ไป
นั่นเห็นบ่ล่ะ
ขั้นแขกไปใส่ผ้าจะให้เขาเจ้าเกือเขาเจ้าเขินตั้งผ้าได้ผ้านั่นเจ้าของลิ้นเองเด้
เออ ด้านสั่งเฮ้ยลิ้นไปเลย
ลิ้นไปน้ำบอกเขาไปน้ำแง่บ่ว่าล้นแก้วเรา
เออ เฮ้ย
ว่างขวดปุ๊บกูโตตายกูตกปุ๊บยก
เฮ้ยสุดลัดเลยหมดจอย เออ เออ เป็นไงล่ะ
เนี่ย
งงเลย
งงเลย
จักสั่งยังเขาไว้แนวบูบาดเนี่ย
อ๋อมันเป็นอย่าง
น้อยทิ้งออกฤทธิ์ไปคนละทางบาดเนี่ย
เออเมาเหล้าแล้วบัดนี้เอา เอา เอาเมาเหล้าแล้วบัดนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแลบลิ้นปานงูมันเกาหน้าเกาตาเออ
เออนั่น นั่น เออ
เอาไปแล้ว
เออเอาเมาเหล้าแล้ว
น้อยทิ้งเฮ็ดขึ้น ยืนโยกแล้วเอาหัวคำขางเราแล้วมัน
เออไหวซ้ำ
จงเจริญ
เอออวยพร
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
โอ้สองเทื่อละไหว
โอ้ยอวยพร
แล้วก็เลยบอกก็เลยก็เลยเต็มเสียเรียบเสียสักสักสัก
ย่องกินย่องกินเอาไหวสามเทื่อละ
โอ้
เสียจะเดี๋ยวเสียมันบ่บอกกอกกินคนหลายๆ
โอ้เนี่ย เดี๋ยวเอาไหวสี่เทื่อละ
จงเจริญ
เออจงหาเทื่อละ
เอาเนี่ย
ขาพี่เรียกเวลาพี่เรียกเวลา
โอ้พุ่นล่ะสั่ง
โหล่ะ
เดี๋ยวขอเวลาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
การเลย อ๋อสิไปเลยเว้ยบ้านนี้เออไหวหกเทื่อละเอาไม่ยังไรนั่น
นะ ใส่เกือบ
เอาคือบอกกลมลงใส่ดีๆ
ผมมาลงกินหลายบ่ท้องแน่น
เอาเนี่ย เกิดเป็นหยังมันสิใส่ยากแท้
มันบ่มันเกือบเจ้าของ
เอา ไปใส่ของเขาเจ้าเห็นหยัง
สิลักเกือบสกอร์ผู้อื่นเลยเหรอ
ว้าย
ปาติโต
เจ้าของบ่ได้ใส่มาบ่
ใส่มาอยู่มันคนละยี่ห้อ
ของเจ้ายี่ห้อหยังล่ะ
โอตานิ
ว้ายเกือบยางรถยนต์
ตอกตะปูจนซอยหมดแล้วแม่
เออเอาเอา
ยัดจังไหนมันก็บ่เข้า
เออเอา
มึงคือโพดแท้
เอออันนั้น
เกือบมันน้อยโพดว่ากลมจับปั๊บ
ใส่
ยัดใส่ถุงเจ้าของ
เอา
ลงเฮียนเลย
นั่งปั๊บลงอีก
เอาบ่ไปบ่เอา
เอา
จงเจริญ
ไหวเต้าเทื่อละบาดบ่ไป
ตั้งแต่เช้าจนฮอดเที่ยง
ปา
บ่ไปใส่มาใส่
บ่
ห่วย
ตู้ย้อนผ้าสาดเขาปูไว้ดีๆหันไปมืด ขวดน้ำขวดทาลมนะเล่นนา 3-4 คนบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นแล้วปูสาดน้ำก้นจะถปอบอีก
เออ โอ้ย
แดดออกบาดจักขี้หูขี้ตาห้อนเหงื่อไข่มุนมันเข่าเก่าขี้ไข่บัดขี้มูกใสไหลพัน
เอาละบาดนี้เอาแล้วบาดนี้เอาแล้วเอา เอา
เมื่อสภาพทมน้ำลายกับบ่วิดปะ
แป๊บเอา เป็นไงล่ะ
หอยอ่อนตอนอ่อนตอนอยู่ข้างเด็ดปั๊บ
เด็ดเลย
ติดไว้
ติดปั๊บเอามาฟงใส่ข่อยได้นี่
สิกระติดเบิดแห้งมันก็เกี่ยวมาถึงนี้
แค่แน่
ยองยองจังไดก็บ่แห้งมันบ่หน่อยเด้
โอ้ย ขี้เดียดได้กูบัดนี้
อันแขกมาใหม่บ่ทันรู้เรื่องรู้ราวมานั่งลงใกล้ๆออกก็มาหอดบ่พระ
ว้าวที่เป็นตะขี้เดียดพะโลเนาะ
รอเสร็จมือ
โอ้ย
ลุกกองจ้องขึ้นก้นขี้ทางสามเทียยังเศร้าเขาในครัวพุ่น
เอาเนี่ย เอา
จะไปลักซีนเขา
บ่แล้วสิไปเสิร์ฟสันตัวบาดนี่
โอ
โอ้บ่
้
พระเขาก็แต่งไว้
มีผู้นั่งนำบ่ว่าเยอะนี่โอ้สะพอลูกหนีเนาะ
บ่ ตูดไปหาเขาก็เขาหนีอีกแล้ว
เขาขี้เดียดเขาดีแล้วเหรอ
โจมได้พระเขาละเซินอยู่จังเสีย
จะไปเสิร์ฟเพราะย่างก็บ่ได้
พวกเขาลบก็ลบอยู่จังสิน้ำต้มเต็มถ้วยเฟียดออกหมดไง
เฮ้ย
เหลือแต่ตอนโคโลอยู่ว่างแบบปั๊บหยิบก้อนเขาเลยเนี่ย
โอ้บ่ทันฮอดแขก
ใส่เลยยำอวดอวดคืนนี้
โอ้กินละบาดเอ้ยติดคอปาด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 
โอ้ยเต็มแล้วยังมาเศร้าอยู่
มันบ่ทันเต็มเดี๋ยวเอามันลงมาหอดนี่มันฟงขึ้น
เอา
มันคือบ่ล่องซะน่ะ
เอ็นมันก่ออยู่แค่เอาเพียง
ว้าย ปั่นไก่กินหยาง
อดออกทันทีสิปล่อยลงยังบ่ปล่อยยังดึงบอกเอาไว้เลย
เอ้ยถิ่มไป
อิ่มลงใส่ถ้วยเก่าละ
เฮ้ยเป็นตะขี้เดียดเถอะน้องนี่
โจมไปแขกเขาสิกินบ่เขาลูกนี้หมดเลย
ว้ายเขาขี้เดียดขี้ไล่เขามันข่อยบ่ให้ขึ้นคนเด้อ เจ้าจำหน้าไว้เด้อเอาคนแบบนี้อย่าเอาการไปเสิร์ชมาเทบ้านเทเมืองเขาสิเว้าพื้นซื่อๆว่ามีคนแนวนี้กวนงาน
แม่นๆอยู่
จำหน้าได้บ่ล่ะ
โอ้ยหูจักเขาน้ำตะกุนบุญ
ไผเรา
ข่อยนี่ละ
คือตาย ว้ายเอาไปเอามาเว้าพื้นเจ้าของตัวสนี่
เขาตาตีเบ้ยขี้ข้านหลายอย่างเขามาตูดจินบะขาหอนงัวแม่ที่ขี้ที่น้ำ
ขาหมูขาหมู
หมูกับว่าขา
บ่ขาหมูเสียวยังขัว
กระทะ
กระทะ หูโยกระทะขัวสิขัวไก่ขัวหมูหรือขัวหยัง
บ่จุจี
ขัวจะ
โอ้ยภาษาจุดจี
ไว้หายากคือหยังนี่ สมัยซุมือนี่ไถในแท้ๆมีแต่ใส่รถไถเมื่อล่ะ
อย่างมาเกี่ยวหยังก็รถไถ
โอ้ยมันก็อยู่กับขี้งัวขี้ควายเฮาปล่อยงัวปล่อยควายลงทงลงทาสมัยก่อนนะยามมาแลงก็ไปขัวเอาที
ของจุจีนี่นะ
สมัยนี้มันมีเจ้าสิไปเอาไสบัดนี้
ตลาดนัดโคกระบือมีอยู่เลย
ไปเอาหยังอยู่หั่น
ขี้งัวขี้ควายแต่อยู่หั่น
โอ้เอามาล่อเป็นจุดจี
พอมึงสิพารอขี้งัวขี้ควายไปจุจี
มันเป็นจังได๋สั่น
เอามาล่อจุจีมันบินมาลง
อ๋อพวกจุจีบินมาลงเฮาขุดเอา
บ่ได้ขุดยาก
มันเสียจังได
ฮักกะมุงเขียวปูร่องไว้ที่เอากวางมาหั่นมันบ่ล่ะซ้ำกันก็เฮาเปิดตลาดนัดจุจี
แม่นเลยเว้ย
มันหมุนลงไปเจอมุงเขียวกองเอเล่อยู่หั่น
บินบ่ลงเลย
เฮาก็ตุ่มดีเสร็จแล้วไปล้างน้ำล้างมันจืดเลยได้สะออกดำปื้อๆเหลี่ยมยาบยาบ
มีแต่จุดจี
มีแต่ในบักคำสา
ห้องซะค่อยสิไปกินสมพักกุมก่อน
อ๋อเดี๋ยวท่านผู้อาวุโสสมพระกุมกินบ่ได้มีทุ่มแล้วว่าพิษพญาติ
อาสิไปเสือเล่า เราตั๋วกินผู้เหลียวซื่อๆหรอกให้คอยไปสา
เอาจังสีซะผมว่า
เอาจังไหน
ไหนๆก็ได้มาแล้วรถโฆษณาก็ไปประกาศแล้ววันนี้มาแสดงที่ปากช่องวงดนตรีเพชรพิณทองจะแสดง4 ชั่วโมงเต็มเฮาก็เล่นให้เพิ่นเบิงเพิ่นฟังสมค่าน้ำเงินเพิ่นซื้อเข้ามาซะเนาะ
อยู่ดนหลายย่านหมู่เพิ่นเข้าใจผิด
เขาจะผิดเรื่องหยังครับ
ภาษีว่าแม่นลูกนิมิตเสียวทองมาปิดนี่ละพ่อแห้งได้
โอ้ย เพิ่นเอาทองมาปิดตัวเพิ่นสนิทชิดเชื้อเข้ารบและบูชา
บาปบาปบ่แม่นลูกนิมิตขี้ข้านขูดออก
ขูดออกจังไดของขลัง
โอ้ยให้ไปซะอาสิเว้าหลาย
เอาสิไปด้วยสาเหตุอันใดเลย
ย่านเมียหลง
หลงจังใดเห็นหน้ากันอยู่ซุมือ
ซุมือผัวข่อยบ่แงนไทแหล่จังซี่
อุ้ย
อันนี้หยังรถ
อยู่ทั้งพี่
ไปซะหรือตนศาสตร์
โอ้ยเป็นหลีเนี่ยกับใครเนาะนั่น
ว้าแม่นไก่ตอกถือค้อนซื่อ
โอ้ยคนหาข่อยคือสูงแต่จนได้แหงนข้อบ่บวชเอ็นข้ออีหลีได้บ่เว้าเล่นเด้
โอ้ยคนเฮาเกิดมาเลือกเกิดเองบ่ได้เนาะครับเนาะ
แม่นคันเลือกเกิดได้อย่าสูงเปลืองผ้า
เสียวซ้ำไรลุงหนวด
เอาเพียงหัวเข่าข่อยนี่ก็พอดอก
อุ้ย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 เพียงหัวเข่าเจ้าก็รอดงามขาหมูเพิ่นลีแลดไปซะแล้ว
ดีได้ยามมีงานล้อมผายคนจ้างเบิ่งสิบ่รวยบ่คนจ้างเบิ่งคนแขก
คุณนาเอาสิเอาแต่เงินแหม
อยู่ได้ย้อนเงิน
บ้าแต่สูงๆคือผมได้เปรียบหมู่ได้ลุงหนวด
แมนเห็นด้วยยามไปเบิ่งเขาเล่นกลบ่ต้องเขาไปอยู่ใกล้เลยยืนอยู่ไกลๆพี่ไม่ไผยืนบังเลย
แต่เตี้ยๆจังสีตี้ย่ามไปเบิ่งเขาเล่นกลตรงมนไปเบิ่งหนาๆไกลๆพุ่นนะ
มันจังเห็น
เห็นมันเห็นอยู่หรอกแต่มันอันตราย
อันตรายหยังล่ะ
เขาเอางูเห่าก็จนฟ้อนมากัดกันกันนะ
เออ
งูเห่าก็จนฟ้อนจกกันไปจกกันมางูเห่าจกบ่ถึงจนฟ้อนเปิ้นใส่หน้าผากเจ้าเฮ็ดจังใด
โอ้โหเป็นห่วง
ขอบคุณหลายๆครับบ่ต้องเป็นห่วงหรอกเปิ้นมากกับบ่เปียงดอก มื่นรวยปึดไปพุ่น
มันคือดีแท้
เอาอีหลีได้จอยแต่เฮายังบ่อยู่แหม มื่นรวยหนีหมดแล้ว
โอ้ยจักเสียมันอยู่หมองใด
เออ
จังหมองแตงโมนี่
ห่วยเอาใหญ่ปาดมาสร้างก้าวเว้าให้ผู้รักผู้ใหญ่จังสี่แต่ต่อหน้าพี่น้องหลายๆคน
คนนี้บ่ดี
โอ้ยจะเป็นหูบ่หูจะคว่ำพะโล
นี่คนนี้จังดี
คนเฮาเกิดมาเลือกเกิดเองบ่ได้เนาะพี่น้อง
แม่น
รูปธรรมนามธรรม
ถูกต้อง
มีสูง
มีสูง
มีต่ำ
มีต่ำ
มีดำ
มีดำ
มีขาว
มีขาว
มียาว
มียาว
มีสั้น
มีสั้น
มีหัวงอก มีหนาย่าน มีหัวเข่า แบบเนาะพี่เนาะหัวเข่า หัวเข่า
เว้าตรงๆไปโลดบ่ต้องแวะลงมานี่ดอก บ่ต้องเกรงอกเกรงใจไผทั้งสิ้นพ่อใจเราเว้าไปโลดมีสูงมีต่ำมีดำมีขาวมีย่อมีสั่นหัวล้านหัวเขือว่าโลดว่าโลด
โอ้ยตอนหน้าพี่น้องกำลังให้เกียรติเบิ่งเพชรพิณทองแม่นไผสิไปกล้าละลาบลวงผู้ใหญ่ปานนั้นเนาะ
บ่ต้องเกรงอกเกรงใจเว้าโลด
แม่นไผสิไปกล้าเว้าหัวล้านหัวเขอบ่นี่แม่
เว้าแล้ว
โอ้ยปากเอ้ยปากจะแม่นหาเรื่องยากมาซ้ำเติมลืมมันซะเนาะ
ลืมมันเสียเถอะ
เครียดง่ายหายเร็ว
ใช่แล้ว
มาแต่สูงๆคือผมไปใส่มิตรผู้แนมเมืองในรุ่นหนวด
มันเห็นง่ายดิ
แนมบ่แนมซื่อๆหย่องพร้อมบ่นี่
หย่องว่าจังใด
เพิ่นว่าสูงเอ้ย
เฮ้
อย่าเหอเตี้ยล่ะเจ้าของเตี้ย
ขออภัย
เพิ่นลืมข้าวเพิ่นลืมข้าว
สูงเอ้ยเจ้าผู้สูงสง่าลำสาวเห็นเมื่อซอแม้
เอาไปซอเราเห็นหยัง
มาคือรอกระดอแท้อย่างนอนซ่อนเปิ้นเบิ่งเด้เปิ้นว่า